ตื่นเต้น อันนี้ผมตื่นเต้นนะครับ ปกติเปิดแพ็คไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วนะครับ เพราะนานๆทีเราจะมีโอกาสได้สัมผัสของกว่าจะมาเนี่ย ก็อีกประมาณกลางเดือนใช่ไหมประมาณกลางเดือนถ้าล็อตแรก ถ้าล็อตสองนี่คือท้ายเดือนเลย ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือได้มาเปิดก่อนBattle of ตลิ่งชัน เพราะ Warrior is นักรบ BT 08ก็หวังว่าไอ้ BT อันนี้ก็จะไม่โดน resale เยอะนะครับ แล้วก็ของจะไม่ขาด แต่คิดว่าน่าจะขาดแน่ๆเพราะว่า แม่งฮิตมากเลยนะครับ แต่ก็ได้มาพิเศษนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์สปอนเซอร์จาก Battle of ตลิ่งชันเลยนะครับ ให้มาเปิด 1 กล่องถ้วน 1 กล่องถ้วนเนี่ยขอดูหน่อย 90กว่าแบบ paper rare cardboard rare secret rare โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานี่ซอย 2 ด้วย ลุยกันเลยดีกว่า มาเปิดก่อนดูก่อน rare ก่อนลุ้นก่อน ส่วนตัวผม pre-order ไป 3-4 กล่องเลยนะ เพราะว่าผมอยากจะเล่น deck 3ก๊กมันมีของเสริมเยอะแยะมากมายเทพๆอ่ะสามก๊กอะไรเงี้ย หรือว่าพวกนรกอะไรเงี้ย หรือว่าพวกไอ้บางระจันบางระจันนะครับ นึกไม่ออกนึกชื่อไม่ออกแต่หลักๆเลยผมอยากเล่นสามก๊กนะครับ โอเคมาเปิดก่อนเล่นก่อนพิเศษ อันนี้คือพิเศษ exclusive เลยละกัน แล้วก็resale ก่อนไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวไปขายเขา มันน่าจะเป็น ซองแรกแล้วก็ซองกล่องแรกแล้วก็กล่องสุดท้ายที่เขาให้กูอะเราก็จะเก็บไว้ เปิดได้ไปอะไรเราก็จะเก็บไว้ แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีก็ตอนที่ กล่องของมันขายอะไรเงี้ย มาดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปรตรัฐาทุย ไอ้นี่ของเสริม deck รัฐาทุยใช่ไหม ลิกกี้เชฟมัมมามิยา power -2เหรอ เนยถั่ว แล้วก็ลิกกี้คุณหมอ โชะเฮ้ยฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า พี่ไถ่น้องเฟิงนักดาบวายุ อะไรวะเนี้ยนะครับ อันนี้คือทิ้งการ์ดบนมือ2ใบอัญเชิญอวตารคอร์ส1หรือต่ำกว่า ที่มี symbol ไม่ซ้ำกันจาก deck 3ใบมาบนอวตารโซนฝ่ายเราจากนั้นสับ deck นักดาบวายุ ก็คือฟงหวินนั่นเองใช่ไหมขี่พายุทะลุฟ้านะครับ เป็น ชาวต่างชาติ ต่างชาติอยู่แล้วล่ะมาอย่างนี้ เอามาในกล่องนี้ก็จะลุ้น3ใบเป็น super rare นะครับ แล้วก็เป็น ultra rare 3ใบนะครับ แล้วก็หรือ2ใบ แล้วก็จะมี secret rare ใบหนึ่งซึ่ง secret rare นั้นรอลุ้นเลยว่าจะเป็นอะไร ขายเด็ก อันนี้ขายตูดนะครับ ทิ้งการ์ด modification จั่วการ์ด2ใบ ใบนี้ก็อาจจะเก่งนะ ใช่ไหมอันนี้คือขายตูด เพราะว่าล่าสุดเหมือนมันมี buff deck ที่ว่ามันใช้ modification มาติดสู้กันอันนี้คือเหมือนได้จั่ว2ใบเลยอะใช่ไหมผมแบบจั่วไม่ได้ความเจริญอย่างเงี้ย แต่เราก็ทิ้งเงากวนอูไปหรือว่าพวกไอ้นั่นอะ ดาบเอ็กคาลิเบอร์อ่ะ พวกอัศวินมันจะมีดาบเอ็กคาลิเบอร์เอามาจากสุสานเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์มาจากสุสานอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาขึ้นมาเล่นแล้วจะอายหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ชัดนะโอเคชัดนะขายแดกนะครับขายตูด เฮ้ยเตียวเลี้ยวขุนพลมือปราบแห่งวีก๊กนะครับผมสามก๊กนี่ผมหมายมั่นปั้นมือว่ากูจะเล่นทุกก๊กกูเล่นทุกก๊กเลยเดี๋ยวจะลองเล่นทุกก๊กนะครับอันนี้คือวีก๊กนะครับผม เตียวเลี้ยวเนี่ยวีก๊กได้เล่นแน่ๆนะครับแล้วก็โอตะท็อปโดเนท แล้วก็ สนามของนักวิ่งตัวอ๋อยังไม่ถึงนักวิ่งตัวจริง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหุ่นยนต์เหรอครับเซตามอนโอเวอร์โดสอ๋อ deck หุ่นยนต์ deck หุ่นยนต์ผมไม่ได้เล่นหุ่นยนต์นะฮะถ้า ride การ์ดไฟเราหงายแต่3ใบหรือมากกว่าอวตารนี้เข้าสู่สนาม overdose ถ้าอยู่ในฐานะ overdose ความสามารถโล่มนุษย์และลูกคริสของฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถทำได้ เหมือน debuff ปิดความสามารถฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยเหรอครับ โอเคมา มีมาใบแรกเตียวเลี้ยวนะครับ นายพลทหารหิมะหลินอัน แผนการตอกฝาโลงเมื่อฝั่งตรงข้ามใช้ความสามารถความสั่งเสียยกเลิกก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรนี่ครับ อีสานสลิงเกอร์ปิก มันมี deck อีสานสลิงเกอร์นะครับ ซึ่งก็มันมี deck อีสานแล้วผมก็รอเลยครับผมรอเล่นเลยครับ deck single mom นะครับ กันแดฟผู้อำนวยการจอมเวทเฮ้ย deck จอมเวทนะครับ ตราบเท่าที่ บน land magic zone มีโรงเรียนเวทมนต์ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้การ์ด land magic ได้เชียโหดคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเรามี land magic เนี่ยฝั่งตรงข้ามลง land ทับไม่ได้เว้ยโหดน่ะ โหดโหดโหด เก่งเก่งเก่งนะครับแล้วก็ หนังมนุษย์ชุดแก้แค้นนะครับผมเป็น land ธรรมดาลิกกี้เอาส่งอวตารลิกกี้หนึ่งใบจากอวตารโซนฝ่ายเรานะครับลงนรกอัญเชิญจุติลิกกี้หนึ่งใบจาก deck ที่มีชื่อต่างกัน อ๋อสามารถใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามหรือ battle phase ได้โดยถือว่าเป็นการใช้ React Magic อันนี้มันเหมือน deck อะไรสักอย่างหนึ่งในยูกิวะ น่าจะเหมือน deck กันนั่นอะที่มันเป็นผู้หญิงเปลี่ยนชุดอะอันนี้คือเวลาเรา battle phase อย่างเงี้ยหรือเวลาเราโดนตีอย่างเงี้ยเราก็โยนใบนี้ไปแล้วก็คือเอาอวตารลิกกี้เนี่ยที่มันโดนตีหรือที่มันโดน magic เนี่ยลงนรกก่อนเลยแล้วก็ summon มาใหม่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่มันเป็นเด็กเป็นน้องผู้หญิงแล้วมันเปลี่ยนชุดอะสกายสไตรเกอร์มั้งสกายสไตรเกอร์เพราะสกายสไตรเกอร์ก็มีเหมือนกันเวลาแบบว่าโดนของแล้วมันก็จะ react เปลี่ยนชุดไปแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ลงมาแทนอะไรเงี้ย เหมือนมาร์ชเชนฮีโร่ด้วยคล้ายๆนะอันนี้น่าจะเป็นธีมนั้นนะฮะ แหมกำบ่ออ้าย ค่อยเปิดช้าหน่อยนะเพราะว่ามีกล่องเดียวนะครับแล้วก็ละเอียดละเอียดด้วยเพราะการ์ดพวกนี้เราไม่เคยเห็นนะครับบางอันก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วแต่ว่า เราไม่เคยเห็นของจริงฮากิ้งวานอนกับหมา ราชาวานอนลุงไนท์ใช่ไหม ฮากิ้งวานอนกับหมานะครับอันนี้คือมันตกยิมทมินอุ้ย ของดีของเด็กปลา ยิมทมินยิมทมิน อวตารบึงทมิน power people ทุกใบ power บวก1ได้รับสามัคคีและถ้าบนอวตารฝ่ายเรามีวอเตอร์แมนการ์ดใบนี้ห้ามโดนตีจะไม่โดนตีนะครับ จ่าอเวจีทหารครูฝึกแล้วก็ เอ๊ะผมรู้สึกว่า สามก๊กมันมาน้อยๆป่ะ เชาะ เฮ้ย เชียร์ super rare นักเอียดนักบรรเลง มาแล้วครับผมเป็น super rare นะครับของเสริมบางละจันนะครับของเสริมบางละจันฮิตแน่ๆผมว่าฮิตแน่ๆเซตบางละจันเพราะว่าเอาจริงเนี่ย บางละจันคนมันอยากเล่นเยอะนะแต่มันอ่อนใช่ไหมฮะคือธีมแค่ธีมก็น่าเล่นแล้ววะบางละจันอะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีของเสริมมาแล้วเก่งเนี่ยผมว่าคนเล่นเยอะ อวตารที่มีค่ายบางละจันอยู่ใน text box ใบอื่นบนอวตารโซนฝ่ายเรา power บวก1และ construct ค่ายบางละจัน power บวก2ครับ แม่ modification ฝ่ายเราที่มีค่ายบางละจันอยู่ใน text box ทุกใบได้รับ power บวก1ด้วยโอ้โห มันบวก power ให้กับค่ายบางละจัน2แล้วก็ทุกคน ที่อยู่ในเทคค่ายบางละจันอีก1นะครับมาแล้ว super rare ใบแรกนะครับสามก๊กไปไหนหมด <laughs> Overdose นะครับ ศาสตราจารย์วานอนในช่วง end phase หากอวตารโซนฝ่ายเรามีวานอน3ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด2ใบ ลุ้นเยี่ยวเหนียว โอ้โหลุ้นเยี่ยวเหนียวจริงๆครับขี้แตกกันเลยลุ้นขี้เหนียวเป็นเหมือนแบบว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวจริงควายแบงค์ ใครชื่อแบงค์นี่กูบอกเลยว่า โดนควายแบงค์ครับกูขอใช้ควายแบงค์ เด็กแบงค์นะฮะได้ของมาแล้วนะครับควายแบงค์ ขอ4 power 5แล้วก็ เฮ้ยโอ้ โอเคมาก่อน1ใบผมมันน่าจะใช้เยอะคงเบ้ง กุนซือซ่อนกายแห่งจกกกนะครับเป็น rare ธรรมดานะใบนี้เป็น rare ธรรมดาเป็น rare ธรรมดาถ้ามันเรามีเล่าปีใช่ไหม เมื่อใน turn ใครก็ได้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้ magic card และบนอวตารเรามีเล่าปี่คือต้องมีเล่าปี่นะครับถ้าบนอวตารเรามีเล่าปี่เราทิ้งการ์ด1ใบครับแล้วใบอื่นต้องเป็นขุนพลสีเขียวด้วยนะก็คือต้องเล่น deck สามก๊กจกก๊กอะนะครับทิ้งการ์ดบนมือแล้วก็คือ cancel เลยโอ้ยเฮีย อันนี้ถือว่าดีอยู่ดีอยู่แต่มันต้องเล่นกับเล่าปี่บนสนามต้องมีเล่าปี่อะ มันก็เหนื่อยอยู่วะนะครับ บนสนามต้องมีเล่าปี่แล้วเล่าปี่คือมันเป็น only one อย่างเงี้ยนะครับ ใช้ยากหน่อย คือมันทำให้ผมคิดว่าจกก๊กนี่มันจะเก่งเหรอวะเฮีย จะเก่งเหรอจกกกเฮ้ย โอ้ยกระต่ายตาย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกหงายจากการโจมตีใน main phase ถัดไปจั่วการ์ด1ใบอ้าวกระต่ายตายนะฮะ หัวหน้าทหารหิมะโจ ไอ้เหี้ยทหารหิมะจีนเหรอวะเนี่ยนะครับมีหิมะจีนด้วย แหมอ้ายก็นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตียกเลิกการประกาศโจมตีนั้น ก็การเท่ดีนะฮะแหมอ้ายก็ ตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่และน่ารัก โจมตีตัวฉันหากเธอทำได้ อันนี้ผมชอบนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีเลือกอวตาร1ใบฝ่ายเราเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีไปยังอวตารใบที่เลือก ต้องเป็นฝ่ายเรานะถ้าเรามีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับอันนี้ใบนี้ดีครับคือถ้าเรามีตัวใหญ่แล้วตัวเล็กมาตีตัวเล็กเราแล้วเราก็แบบว่า หลบให้มาโดนตัวใหญ่เราได้นะครับ <laughs> คือถ้าเอาไปใช้จริงๆมันน่าจะปั่นหน้าดูนะครับการ์ดแม่งอย่างปั่น โจมตีตัวฉันให้โดนหากเธอทำได้ก็ super rare ออกแค่ใบเดียวนะ อุ้ยเล่นกับลีโป้ได้นะอุ้ยของเสริมของดีมาครับใบนี้คือต้องใส่4ใบครับเพราะว่ามัน4 gem เนี่ยแหละคือของเสริมเทพเลยของบางละจันครับเนนครูศิษย์เอกพระอาจารย์ เธอละครั้งสั่งใช้ถ้าบน construct ฝ่ายเรามีค่ายบางละจันทิ้งการ์ด1ใบอวตารที่มีค่ายบางละจันอยู่ใน text box ทุกใบใน avatar zone ฝ่ายเราจะไม่รับผล react magic ของฝ่ายตรงข้ามจนจบ turn ว้าว ก็คือบางละจันของเราจะตีได้โดยที่ไม่ต้องกลัวระเบิดไม่ต้องกลัวตัวแตกแล้วนะครับ แล้วคือ gem 4ด้วย คอร์ส1ลงมา buff เพื่อนทิ้งการ์ด1ใบ แล้วก็จะหนังเหนียวเอ้ยมาแล้วครับงอกุก จิวท่ายอันนี้คือโดนอันนี้คือจะยอมตายเองจากบนมือนะฮะ แล้วก็กาลาฮาร์ดอัศวินโต๊ะกลมแห่งความกล้าหาญ ไอ้เหี้ยสมัยนั้นเขามีแว่นใส่กันด้วยเหรอกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกาลาฮาร์ดนะครับ ตราบใดที่ magic zone ฝ่ายเรามี mod ดาบศักดิ์สิทธิ์2ใบหรือมากกว่า cost ของการ์ดใบนี้จะเท่ากับ3อ๋อ power บวก1ตามจำนวน mod ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อไม่ซ้ำกันบน magic zone ฝ่ายเรา ผมไม่ได้เล่น deck อัศวินนะ มันแอคหล่อเหลือเกินฮะ Agent Smooth อุ้ยใบนี้ผมชอบนะเฮ้ยเมื่อกี้หลุดมาอะไรวะอ๋อมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน Agent Smooth ผมชอบครับ คำสั่งเสียคือเวลามันตายคำสั่งเสียคือตายนะครับสอดแนม3ใบนำ Agent Smooth 1ใบจากที่สอดแนมขึ้นมือการ์ดที่เหลือเรียงไว้และนำไว้ใต้ deck คือแล้วก็อีกความสามารถนึงคือต่อเนื่องใน Battle Phase ฝ่ายเราอวตารใบนี้จะมี power เพิ่มขึ้น1ต่อจำนวน Agent Smooth ทุกๆ2ใบในนรกเราแล้วคือการ์ดใบนี้สามารถใส่ใน deck ได้สูงสุด50ใบครับ คือใส่ได้สูงสุด50ใบแล้วคือมึงจะใส่20ใบก็ได้ใบเนี้ยถ้าสมมติมันตายเนี่ยเราก็สอดแนมมา3ใบทิ้งไป2ใบเอามันขึ้นมา1ใบ แล้วไอ้2ใบเนี่ยมันก็เป็น power 1ไปเลยเฮียมันดูโหดมากเลยนะ สแปมไปเลยมันคือมันจะสแปมตายเวลาฆ่าตายปุ๊บสอดแนม3ใบทิ้ง2ใบแล้วก็จั่วอีก1ใบขึ้นมานะครับนี่น่าเล่นมากเลยนะ Agent Smooth นะครับ โอเคต่อไป ลิกกี้อุ้ย super rare นะครับฆาตกรถลกหนังนะครับโอ้ยไม่ได้เล่นนะโอ้ แปลงร่างเลยครับแปลงร่างเป็นลิกกี้ตัวอื่นเหรอโอ้ยวันนี้ไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่ามันก็เป็น super rare นะครับอีก1ใบ นะครับน่าเสียดายเหลือเกินไม่เป็นไรนะครับได้หนึ่งคือลิกกี้เอ้ยคือแบบ Agent Smooth อะ ต้องมีคนแบบกว้านซื้อเยอะๆแน่นอนอะลองใส่สัก30ใบอะไรเงี้ยนะครับ Agent Smooth ผมว่าน่าเล่นนะผมว่าน่าเล่นนะครับ หมอเสริมศักดิ์ ลุ้นเยี่ยวเหนียว เปรตละทาทุย ลิกกี้เชฟมัมมามิยาแอน ราชาลอดอ <laughs> เด็กทหารแลธรรมดานะครับราชาลอดออัตโนมัติเมื่ออวตารทหารหรือลอดอ เข้ามาในอวตารโซนอวตารใบนี้ power บวก1ราชาลอดอไง เธอละครั้งสั่งใช้สอดแนม2ใบ นำอวตารทหารหรือลอดอที่เป็นมนุษย์นะฮะและไม่ได้ชื่อราชาลอดอจากสอดแนม1ใบ เข้ามาในอวตารโซนเลยการที่เหลือเข้า deck และสับ ดีนะคือแบบว่า summon ทหารหรือลอดอลงสนามได้เลยเว้ยถ้าโชคดีนะครับ ราชาลอดอนะครับคือเรารู้แหละว่าเขาคือใครคือนั้นมันเบียวแล้วมันได้การ์ดเป็นของตัวเองเนี่ยกูว่าอิจฉาเหมือนกันนะ
แสดงความเคารพตรงหน้าระวัง
มันเบียวจนมันมีการ์ดของตัวเองอ่ะมึงคิดเอาแล้วกัน เอาสิเอากับมันสิมันจะเบียวมันจะอินหรือมันจะอะไรก็ตามอ่ะ แม่งก็มีการ์ดเป็นของตัวเองอ่ะลิกกี้นี่คือมาหลายใบนะผมไม่ได้ดูเลยลิกกี้มันจะเก่งขึ้นมากเลย เมื่ออวตารไปนี่เราตามเข้าในการต่อสู้ react magic หนังมนุษย์ชุดแก้แค้นจากใน deck อ๋อขึ้นมือ แหมอ้ายก็ เตียวเลี้ยวโอ้กูได้แต่เตียวเลี้ยวนะครับ โอตะท็อปโดเนทแล้วก็เฮ้ย เชียโจโฉปะเนี่ยฟ้าเนี่ย โช โอรัฐาทุยเกาะหน้านะไอผมก็นึกว่า full art นะครับ นึกว่า full art ไม่ใช่ครับรัฐทุย อันนี้เป็น rare ธรรมดานะครับ เมื่ออวตารถูกทำลายอวตารอัญเชิญรัฐทุยโอ้ ของเสริมรัฐทุยหนูก็เด้าหน้านะครับ ปลา ผมยังไม่ได้ดูนะไอตอนรัฐทุยอะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ดู ดูไปหลายตอนแล้วแต่บางตอนก็ยังไม่ได้ดู คือเพิ่ง คือกูดูตอนพ่อบุญใหญ่แล้วคือกูต้องทำใจไปเป็นอาทิตย์อะนะครับ โอเวอร์โดสหานหิมะลิ้นอันอีสานสลิงเกอร์ปิ๊ก เนยถั่ว เฮ้ย อันนี้ full art ปะเนี่ย full art ปะเนี่ยแป๊บนึงนะ ลุ้นมันบล็อกเด้งก่อนเฮ้ย อุ้ยมฤตยูเวทีอุ้ยเชี่ย มฤตยู อุ้ยใบนี้ก็คือเป็นเหมือนใบตึงของนรกใบเสริมตึงของนรกเลยมฤตยูเวทีเอ้ยเทวีเฮียเวทีกับเทวี นะครับอันนี้คือของเสริมตึงของนรกเลยครับคอนรกเลยครับคอนรกไม่น่าจะแพงหรอกผมว่าน่ามันจะแพงเนี่ยมันจะแพงนะตรงไอ้นั่น paper rare ผมว่า paper rare ไอ้มฤตยูเวทีเนี่ยไอ้เทวีเนี่ยมันมี4 art เลยนะซึ่ง art แพงสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น paper rare นะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งก็คือมีราคาแน่ๆล่ะนะครับ deck นรกคนก็รอเล่นเยอะนะครับ ซึ่งอันนี้คือคอนรกเลยครับ เป็นคอนรกเลยนะครับอีมฤตยูเทวี สวยสวยสวยโอเคมา ก็ยังเหลือ ultra rare อยู่นะ ultra rare ยังไม่ออกเลยนะฮะ ออก super rare ไป2ใบนะฮะแต่ ultra rare ยังไม่ออกกันแดบ ฮากริ้งวานอนกับหมาตอกฝาโลง จ่าอเวจีทหารคูฝึกและ ปีศาจวานอนนะครับเด็กลิง ของเสริมลิง แรธรรมดาครับอันนี้อยากได้สามก๊กนะครับอยากได้สามก๊กจัง เล่าปีอยู่ในเล่าปีเล่าปี เล่าปีเป็น ultra rare วะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ศาสตราจารย์วานอนยิมทมินอุ้ยยิมทมิน2ใบแล้วอะ เผื่อเล่นได้เลยเนี่ยเล่นก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะควายแบงค์ รถถังเฟืองเหล็กนี่ก็แลธรรมดาเชีย ถ้าไม่มีอวตารสวมใส่ใบนี้2ใบจะไม่สามารถโจมตีได้ ต้องเป็น tank ranger เท่านั้นนะครับรถถังเฟืองเหล็กครับต้องขับ2คน กระต่ายตายอีกแล้ว ทหารหิมะขายตูด ตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่และน่ารักแล้วก็ โอ้โหโคกอีสานนูนเฮ้ย ultra rare ครับใบนี้ ultra rare มาเลข1ครับเหลืออีก1โอ้โหผมไม่ได้เล่นอีสานนะเนี่ย ผมไม่ได้ผลพ้นกรุงเทพไง ถ้าเรามีอวตารอีสานสลิงเกอร์บนอวตารโซน เลือกการ์ดในนรกเรา6ใบโดยแต่ว่าเลือกเอา magic ไม่เกิน2ใบนำการ์ดเข้า deck จั่วการ์ด1ใบ ถ้าใน turn นี้นำเข้าการ์ดนรกเข้า6ใบมากกว่าเลือกอวตารอีสานสลิงเกอร์บนอวตารโซนฝ่ายเราและอวตารโซน และอวตารบนอวตารโซนฝ่ายตรงข้ามอย่างละ1ใบอวตารทั้ง2ใบทำการโจมตีเปลี่ยนเป็นสภาพนอนในระหว่างการต่อสู้นี้เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถใช้ react magic ได้โอ้ มันเป็น only one เลยนะคือมันเป็น feel ของผู้คนอีสานนะครับผมหมายถึงในเกมนะครับในการ์ดเกมครับ มันจะเก่งเหรอวะ คือมันเป็น feel only one อะคือมันมีตัว search ไหม คือถ้ามันโดนลงทับหรือทำลายไปทำไงอะ เน่าเลยดิใช่ไหมเน่าดิ มันน่าจะมีของมาวนมันว่าคือถ้าเกิดมันเป็น only one แล้วมันเป็น feel นะผมไม่คิดว่ามันจะเก่งนะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่ได้สนใจไงสำหรับ deck อีสานนะครับ เฮ้ยเหลือ ultra rare แค่ใบเดียวแล้วเป็ด มีออกมา แค่โขงเบ้งใบเดียวอะนกอีก๋อย อุ้ยเยอะแต่ว่าผมได้ไอ้นี่มาเยอะนะ ของเสริมของบางระจันเนี่ยนะครับจิวท่ายมีจิวท่ายโผล่มา หุ่นนักรบผู้กล้าปีศาจอีวิลไมเกรนโอ้โหได้แต่ของไม่ใช้ นะครับอันนี้ก็เป็น ultra rare อีกหนึ่งใบครับ อีวิลไมเกรนอุ้ยแต่การ์ดสวยครับ การ์ดสวยการ์ดสวย การ์ดสวยเท่นะครับสวยเท่ อีวิลไมเกรนนะครับคนมาเล่นกันเยอะไหมมันก็น่าจะไม่เล่นกันเยอะหรอมั้งเบียร์หุ่นยนต์นะใช่ไหม จุติ ธรณีสูบ5ใบนำหุ่นนรกผู้กล้าจากในนรกเรา1ใบขึ้นมือ เธอละครั้งสั่งใช้เมื่อมีการใช้ mod magic อาวุธหุ่นนักรบผู้กล้าสอดแนม deck ฝ่ายตรงข้าม1ใบถ้าเป็น magic card ส่งลงนรกเชี่ยถ้าไม่ใช่ใต้ deck เชี่ยผมว่าเก่งว่ะเมื่อมีการใช้ mod magic อาวุธหุ่นนรกผู้กล้าสอดแนมฝั่งตรงข้ามถ้าเป็น magic ลงนรกเลยนะเว้ย หุย น่าจะพอได้อยู่แหละนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกคือผมสั่งของผมไปก็ 3-4 กล่องแล้วล่ะนะครับแต่ดูกล่องหนึ่งมันก็ หาไอ้นั่นยากเหมือนกันนะสามก๊กเนี่ยนะครับโชะดาบศักดิ์สิทธิ์คาเลน ดาบอัศวินนะครับสวมใส่ใช่ไหมว่าอัศวินโต๊ะกลมเท่านั้นเมื่ออวตารที่สวมใส่ใบนี้ทำลายอวตาร จากการต่อสู้เลือก magic card บนสนามฝ่ายตรงข้าม1ใบทำลายการ์ดใบนั้นโอเค ถ้าอวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้และนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในนรกไปสวมใส่ให้อัศวินโต๊ะกลม ในอวตารโซนฝ่ายเราและนับว่าเป็นใช้ mod โห เก่งเว้ย มาเหลือ4-5 ซองนะครับ ก็คือ ความฝันในการทำสามก๊กของเรามันก็คงไม่ได้เสร็จหรอกในกล่องเดียวอะใช่ไหม แล้วมีขงเบ้งก็จริงนะแต่คือ ยังไงเราก็ไม่มีทางใส่ได้จูล่งอยู่ไหนนะจูล่งอยู่ในกล่องนี้ปะน่าจะอยู่ไหมเหรอครับอยู่ไหนนะเจอแต่เตียวเลี้ยว ลิกกี้ มอเตรส super rare มาเลย อัศวินโต๊ะกลมแห่งการทรยศเฮ้ยเราได้อัศวินโต๊ะกลมเยอะมากเลยว่ะ เมื่อมีการนำ mod ดาบศักดิ์สิทธิ์มาสวมใส่อวตารใบนี้เส้นไหว้อวตารใบอื่นบนอวตารโซนฝ่ายเราหนึ่งใบ อัญเชิญจุติอัศวินโต๊ะกลมสีฟ้าหนึ่งใบจากในนรกโอ้โห ของดีครับคือมัน combo กับดาบมันเลยไง คือดาบมันจากในนรกเนี่ยเราสามารถธรณีสูบหนึ่งใบเพื่อเอาดาบมาติดพอเอาดาบมาติดปุ๊บเนี่ยเส้นไหว้ใบอื่นของเราหนึ่งใบแล้วก็เอาสีฟ้าอัศวินโต๊ะกลมลงมาบนอวตารโซนได้ เท่เว้ยเท่เว้ย มีทั้งดาบมีทั้งตัวนะฮะแต่ผมไม่ได้เล่น deck อัศวินนะ แจกไหมพี่นี่ไงครับเนี่ยแจกละ เอาไปหนึ่งอันถ้วนนะครับนี่ไงผมแจกให้แล้วนะ หวังว่าจะได้รับกันไปทุกคนนะฮะผมแจกให้ละนะครับ เหลือ4ซองเหลือ4ซองรับไปฟรีๆเลยเอาไปฟรีๆนะครับลิกกี้คุณหมอ แหมกำบอกอ้ายยิมทมินอุ้ยผมได้ยิมทมินมา3ใบแล้วอะ เผื่อเล่นปลาไปเตียวเลี้ยวที่ผมได้เตียวเลี้ยวมา3ใบเหมือนกันแต่ผมไม่ได้โจโฉอะยังไงก็คงเล่นไม่ได้นะฮะ ไอชิดอุ้ยอันนี้คือของเสริมตึงๆเหมือนกันไอชิดอโยธยาเอ็กเพรสค่าคอสในการทิ้งมือเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดบางระจันจะหายไปใบนี้แหละนะครับของดีครับบางระจันมันจะมีแบบว่า combo ทิ้งการ์ดเยอะนะครับใบนี้คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสนามเราจะไม่ต้องทิ้งการ์ดอีกต่อไป ยังไงใบนี้คงใส่ครบนะต้องใส่ครบ4ตัวนะครับได้มาก่อน1ตัวแล้วไม่เป็นไร แต่ว่า มันก็เสริมอย่างละนิดอย่างละหน่อยบล็อกหนึ่งมันเล่นไม่ได้หรอกครับมันต้องหามาเพิ่มอีสานสลิงเกอร์ปิกเนี่ย กูไม่ค่อยสนใจอีสานสลิงเกอร์อะ บีฟลอสสะพานสายลุงนะครับอ๋อ เป็น land นะครับอัตโนมัติเมื่อการธรณีสูบเมื่อมีการธรณีสูบเลือกอวตาร1ใบบนอวตารโซนฝ่ายเราได้รับสามัคคีจนจบ turn ถ้าการ์ดใบนี้ถูกธรณีสูบด้วยอวตารสีม่วงหรือ magic card นำการ์ดขึ้นมือโห buff เทพไป ดูเก่งนะอันนี้ดูเก่งอันนี้ดูเก่งจริงครับแค่2ซองสุดท้ายนะครับ มา ก็ถือว่ามา warm มาแหละนะครับมา warm แต่ถามว่าได้เอามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่คงน่าจะยังอะไม่ว่าจะเล่น deck อะไรก็ตามผมก็ได้มาอย่างละกระปิกระปอยนะครับ <laughs> ได้มาอย่างละกระปิกระปอยแผนการตอกฝาโลงกันเดฟวานอนกับหมาจ่าอเวจี โชะเฮ้ยจิวยี่กุนซือสำอางแห่งงอกกนะครับ จุติสอดแนม5ใบเลือกคอนตักเรือรบโบราณ1ใบ จากสอดแนมทำการก่อสร้างเลยเฮ้ยเก่ง คือถ้าเกิดเล่นยังไงผมก็เล่นทุกก๊กอะนะครับสำหรับ3ก๊กนะฮะเอามาก่อนที่เหลือก็อาจจะต้องไปหาเพิ่มนะครับเห็นได้จิวยิม1ใบซองสุดท้ายแล้วนะครับเพราะ Warrior is นักรบ BT08 นะครับ ซองสุดท้ายละซองสุดท้าย ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะว่ามันก็ออกไปหมดแล้ววะ ศาสตราจารย์วานอนกระต่ายตายไอ้ควายแบงค์แล้วก็เพาะ ซาบะริวเฮ้ยเก่งนะครับเนี่ยนักกวาดล้างมือเก่ามันคือตัวที่เอามา ให้ทำให้เจ๊กนักฆ่ามือเก่าราคาตกนะครับคือมันทำให้เจ๊กราคาตกอะถ้าเกิดว่าใบนี้ออกมา ไว้เคาน์เตอร์เจ๊กก็ดีนะดีครับดีครับก็คือซาเอบะเรียวแหละนะครับซาบะเรียว ดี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 โอเคแหม่มันช่างเป็นอะไรที่ ยังไม่หนำใจเลยนะหนึ่งกล่องหมดแล้วนะครับอ๋อ ยังไม่หายมันเลยยังแบบ คือแบบเอาจริงคือกำลังแบบกำลังติดลมด้วยอ่ะหมดแล้วนะครับหนึ่งกล่องปกติเราก็เปิดทีนึงก็ 3-4 กล่องเซียนด้วยแหละนะครับเอาเป็นว่าถือว่ามา warm ๆแล้วกันเอามาดูก่อนว่าเราได้ อะไรมาบ้างนะครับ ซาบาริวจิวยี่บีฟลอตไอชิด นะครับอันนี้คือเลนะครับมอเดเลส คาเลน อ๋ออีวิลไมเกรนอีสานนูน เฟืองเหล็กวานอนเฮ้ยมฤตยูเทวี มฤตยูเทวี รัฐาทุยราชารอดอเนี่ย ลิกกี้เนี่ยนะครับ เฮ้ยได้ขงเบ้งมาใบหนึ่งนะค่อยๆตั้งหลักกันไปแล้วกันแต่ว่าบางระจันก็ได้ของเสริมมาเพียบเลยแต่ว่าผมยังมีอยู่ของผมสั่งไปประมาณ 3-4 กล่องแล้วนะครับ ก็ ดูว่า 3-4 กล่องจะได้ไหมแต่ถ้าดูจากเรทแล้วเนี่ย 3-4 กล่องเนี่ย <laughs> ต้องไปหาเพิ่มอีกอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมาแหละนะครับแต่ถ้ามัน3ก๊กเนี่ยจะยากนิดนึงว่ะนะครับ โอเคถามว่าเกลือไหมมาดูเกลือไหมไม่เกลือหรอกผมว่าใบเนี้ย ต่ำๆก็เป็นพันเนี่ยอะสมมุติว่าคือกล่องเนี้ยมันขายแน่ๆนะครับอย่าไม่นับ resale นะอย่าไป resale นะครับกล่องนี้ก็คือ1,000ผมว่าใบเนี้ย1,000หรือ คือมันเป็นใบที่ใช้แน่ๆเว้ยหรืออาจจะไม่ถึงอาจจะ800 700อะไรประมาณนั้นนะ ผมอาจจะ800-900อาจจะ800-900แต่ใช้เยอะ คือใช้เป็นตัวหลักเลยอะนะครับรวมใบอื่นได้หัวก็โอเคนะโอเคโอเคไม่เกลือไม่เกลือ ไม่เกลือไม่เกลือนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ Battle of ตลิ่งชันนะครับการ์ดเกมปัญญาอ่อนช่วงนี้ก็ติดงอมแงมกันเลยทีเดียว deck แล้วก็มีแล้วคิดว่าน่าจะไม่ได้เสริมอะไรนะครับไว้เดี๋ยวค่อยตี deck ตีการ์ดกันต่อเลยนะครับปาขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ คือมึงก็วิ่งแทรกเข้ามาดิ โอ้ยเด็ก เฮ้ย yes เพลงประกอบคาวบอยมา ลุย ว้าว สวัสดีครับฟีฟ่าท้าเกรียนครับผมรู้หรือยังนะฮะว่าพี่ปุ้ยตอนนี้ stream ที่ไหน ใส่เสื้ออย่างนี้จะไปที่ไหนได้ก็ต้องเป็นซุปครับผมอย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ